ฮัลโหลเทสเจ้าสิฮะ นี่คือการสรุปเกม Rules of Survival ภายใน สาม นาที เกม Rules of Survival กฎแห่งการอยู่รอดหรือเกม ROS เป็นเกมแนว Battle Royale ก็ Battle Royale นะ แค่โดดร่มลงไป และเอาตัวรอดให้ได้ ให้เหลือรอดคนสุดท้ายก็ pattern ก็ประมาณนี้ครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนแนวเกมไปเลย แอมเหม็นกลิ่นความรักเว้ยเกม ROS จะให้เราเลือกกับปัจจัยในหลาย ๆ อย่าง จะวิ่งหรือจะสู้ เก็บและใช้มันซะ รอดให้ได้เป็นคนสุดท้าย Fast and the Furious เดี๋ยวมาถึงหนัง Fast and the Furious นะ เอามุกแบบนี้เลยใช่ไหมงั้นจัดไป
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
โอ้ยถ้ารถอะไรจะขนาดนั้นนะฮะ มีรถเยอะมากแลมบงแลมโบมึงไม่ทำเป็นเกมรถแข่งไปเลยล่ะ และรถสุ่มได้ยากมากฮะ ไปเป็นแสนแฮนด์ไม่ได้จับอะคิดดูดิโคตรเกลือ แล้วก็เกมนี้มีเป็นไงบ้างผมตาลักปะล่ะ และอีกความน่ารักก็คืออารมณ์ขันของ Developer เกมนี้นะฮะ เช่นระเบิดที่โคตรแรงทะลุจอครับ หรือไม่สายการบินเดียวไม่พอ มันต้องไปหลายสาย นี่ไปสี่สายรอบ map เลยคนเยอะดี หรือไม่ระบบของสัตว์เลี้ยงนะฮะ และที่สำคัญมีชิวาว่าด้วยฮะ และมันจะดีกว่านี้นะฮะ ถ้าไม่ได้อัปเดตวันที่ หนึ่ง เมษาแม่งเอ้ยหลอกกู และสิ่งที่เด่นเลยก็คือรูปแบบการคิวฮะ คิวแบบธรรมดาโลกไม่จำ หรือไม่ก็ล่อพวกหิวของครับผม และระบบที่สำคัญเลยครับผม ระบบหาคู่เว้ยแม่ทุกคนครับผมดูนี่ครับผม น่ารักปะละฮะโหยละลายเลยครับผม กดหัวใจไป แม่งเอ้ยงานดีจริงฮะ เอาไปคนนึง เอาหัวใจไป เอ้ย เห็นอะไรขาวๆปาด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 เดี๋ยวเราจะดูนะฮะ สาวมหาลัยด้วย เอากูกดหัวใจไปด้วยอ่ะเอาหัวใจไป ก็กดหัวใจกลับผมกลับมาด้วยนะฮะ และนี่คือการสรุปเกม ROS ใน สาม นาทีนะฮะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่ด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บายจ้า อียะ